สวัสดีครับนะสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ นะฮะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับวันนี้ คันนี้เลยนะฮะก่อนอื่นเลยผมต้อง ขออภัยนะครับสำหรับพี่ๆที่ ดู Lancer คันนี้ไว้นะครับที่แรกผมว่าอาทิตย์2อาทิตย์นะ เอาไปมา3อาทิตย์นะครับต้องขออภัยด้วยในความล่าช้านะ แต่วันนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้เลยนะฮะ ก็แล้วก็วันนี้ส่งมอบของป้าอู๊ดนะครับป้าอู๊ดมาด้า2นะปี ถ้าจำปีไม่ผิด2012นะ ผมในความจำสั้นนะสั้นเหลือเกิน นะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อน นะ ป้าอู๊ด ก็ป้าอู๊ดนะมาด้า2ถูกต้องครับมาจากบางกะปินะฮะมาด้า2วันนี้ส่งมอบกันนะครับเวลา 10 โมงนะครับเดี๋ยวใกล้ละ ก็เดี๋ยวผมรีวิวก่อนแล้วก็วีออสป้ามนทานะวันศุกร์นะครับมารับรถจากภูเก็ตนะฮะส่วน Ford Focus นี่คันนี้ฮอตมากๆบทมาพี่ก็มาพร้อมกันเยอะเยอะนะฮะ Ford Focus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  โอ้โห10 คนก็ Ford Focus นะบทจะมาอย่างนี้แหละฮะ นะฮะบทจะมาก็มาพร้อมกันนะครับ ส่วนใครที่พลาด Vios ผมแนะนำมาด้า2ราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ259,000 บาทนะฮะแล้วก็ Nissan March นะครับ Nissan March กับ ยาริสคันนี้หลุดจอนะครับเป็นตัว RS นะครับรถสวยมือเดียวไมล์น้อยรถประวัติดีนะฮะ โอเคไม่เสียเวลาครับเราไป รีวิว Lancer EX กันดีกว่านะครับ ก็กราบขออภัยนะครับเนาะพี่ๆที่ดู Lancer ไว้นะครับขออภัยมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าสุดจัดนะครับตั้งเป็นปีแล้วครับถ้าจำไม่ผิดถ้าใครที่ติดตามของน้องเบฟมาเนี่ย โอ้โหผ่านมาเป็นปีกว่ารถจะมานะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าใครพลาดแล้วพลาดเลยนะต้องรอถึงปีอ่ะ <laughs> ถ้าไม่ออกรถที่นี่นะฮะไม่ออกรถกับผมนะ ต้องรอนะฮะต้องรอเป็นปีๆนะฮะ ก็ดูหลายๆที่ก่อนก็ได้นะครับเผื่อที่อื่นมีนะฮะ แต่ที่นี่บอกเลยว่าพลาดแล้วพลาดเลยนานๆมันจะมาทีนะแล้วรถสวย นะครับผมการันตีว่ารถ 4G มาเร็วไปไวเหมือนเดิมนะเพราะว่าเนื่องด้วย Mitsubishi Lancer EX เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าสภาพอย่างเงี้ย โดนใจ รถเดิมๆของ Lancer นี่ก็ ไวอยู่ละเนื่องด้วยราคารูปลักษณ์นะดูเนี่ยทรงมันสวยมากนะสปอร์ตอันนี้ขอโม้ก่อนเข้าเรื่อง <laughs> เกินก่อนผมกำลังไล่มนต์ให้พี่อยู่นะ อันนี้ ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยนะผมกำลังไล่มนอยู่ผมจำได้ว่าพี่อะไรนะแซวผมอยู่เนี่ยมีสาริกาลิ้นทองวะเนี่ย นะเนี่ยพี่ต้องมาซื้อกับเราเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่หรอกครับผมจริงใจแค่นั้นเองนี่เหมือนหล่ออะ <laughs> ล้อเล่นนะครับเอ้าไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา บางคนบอกเมื่อไหร่มันจะเข้าเรื่องวะเนี่ย นะฮะก็คุยสัพเพเหระกันก่อนเนาะพี่เนาะไม่ได้เจอกันหลายวัน นะ ฟังเสียงผมก็น่าจะรู้นะว่าเพิ่งตื่น <laughs> ช่วงนี้ตื่นสายนะพี่นะนอนดึกนอนดึกนอนดึกทุกวันนะใครจะโทรมาเนี่ยอย่างน้อย8 โมงขึ้นไปนะพี่9 โมงก็ดี นะฮะโอเค นะจะเข้าเรื่องก็ไม่เข้าสักทีนะเอ้า Mitsubishi Lancer EX คันนี้นะเป็นเครื่อง 2,000 นะเป็นตัว GT เป็นรุ่นท็อปนะท็อปสีดำ ปี 2012 ราคาอยู่ที่ 301,000ไม่ใช่ 310,000 310,000นี่ไปไวมากเลยนะ 379,000 บาทนะ 379,000 บาทนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวนะ ตกครั้งว่าก็ 7,491 บาทนะย้ำว่า 7,491 บาทรถมือเดียวนะประวัติดีนะน็อตไม่ขยับไมล์ก็น้อย เข้าดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะครับ มาเห็นแล้วพี่ต้องชอบแน่นอนผมฟันธง confirm เลย นะฮะรถสวยจริงๆ แล้วใครขับเดิมๆนี่มันก็เด่นอยู่แล้วนะยิ่งสีดำเนี่ยมันสวยมันดุมันหล่อนะถ้าไปแต่งใครที่เอาไปแต่งเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าสายซิ่งต้องแอบมองอะ่ะ ผมก็ชอบนะแลนเซอร์เนี่ยเพราะมันแต่ง ได้สวยนะฮะ ราคาก็โดนใจผ่อนก็ผ่อนสบาย นะฮะล้อนะฮะมาดูล้อกันเลยนะ ล้อเนี่ยขอบ18จากโรงงานเลยนะ ฮะ นี่ยางอู้ที่ยางเหลืออีกเยอะนะฮะ ลายสวยด้วยนะครับ ยางสวยนะครับ ลายก็สวย นะฮะ ล้อขอบ18จากโรงงานเลยล้อเดิมๆนะฮะ เนี่ย สภาพดีนะฮะ ดีมากๆเลยนะครับ สีดำนะดูดุดูหล่อนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปรับสูงต่ำได้นะครับไฟตรงกลางตรงนี้นะฮะเวลาเลี้ยวเนี่ยมันจะ สมมติว่าเราเลี้ยวขวานะฮะไฟก็จะติดนะฮะมันเป็นระบบของเขานะครับ ช่วยส่องนะฮะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นตัวซีนอนโปรเจคเตอร์นะฮะส่องสว่างนะครับสวยงามมากนะฮะ มีไฟตัดหมอกครบนะครับ ดูดุดูยังไงก็หล่อนะฮะแลนเซอร์เนี่ยสุดจริงนะ สวยงามนี่โอ้โหมุมนี้ดุมากอย่างกับเหมือนตาหุ่นยนต์อะนะ ผมนี่ก็มโนไปเรื่อยเนาะ <laughs> เอาจริงๆพี่ถ้าเราดูไอ้ Transformer นี่อะอย่างนี้เลย นะ โอ้ยเดิมๆนี้ก็สวยสวยมากนะครับ ทรงมันได้นะ คือเราสายซิ่งอ่ะเราสายสปอร์ตอ่ะเราก็รู้ว่าเฮ้ยรถคันนี้ทรงสวยมากนะฮะ คือเหมือนแต่งอ่ะเอาไปแต่งโอ้ยยิงหล่อ นะถ้าใครชอบแบบสปอร์ตหน่อยแนะนำเลย นะฮะแล้วคันนี้ได้เครื่อง 2,000 แรงแต่ที่ผมลองเหยียบรอบเหยียบเร่งเครื่องดูโอ้โหพี่เหยียบปุ๊บมาปั๊บ นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะฮะล้อ ยางนะครับ ยางลายสวยมากนะฮะ ผมก็โม้ไปเรื่อยนะ <laughs> อันนี้เปิดประตูข้างนี้เปิดไม่ได้นะครับมันติดนะเดี๋ยวไปเปิดข้างนู้นให้นะฮะมีติดฟิล์มกันศาสตร์นะครับที่ช้านี่เพราะรอกันศาสตร์นะ เราหาให้นะ แล้วก็หลุมรองมือนะฮะกันรอยนะครับตรงรุ่นเลย Lancer EX นะฮะ โอเค นะฮะมีครีบฉลาม โอ้โห สวยไม่แพ้กับรถน้องเบฟเลยนะครับถ้าใครจำได้หรือถ้าใครดู Lancer EX ของน้องเบฟนะคันนั้นซื้อเงินสด นะฮะ สุดจัดประหลัดบอกนะฮะคันนั้นคือแต่งมาให้พอสมควรในระดับหนึ่งนะฮะ คันนี้เดิมๆเดิมๆเลยเอาไปแต่งเองเลย นะ รถสวยประวัติดี นะไมล์น้อยด้วย นี่ฮะล้อหลังก็ประมาณนี้นะฮะ ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับหายห่วง นะครับ มาแล้วมาแล้วป้าอู๊ดมาแล้ว นะ <laughs> เดี๋ยวผมรีบถ่ายก่อนนะจะได้ไปส่งมอบของป้าอู๊ดด้วย นะครับ คันนี้ Airbag ABS ครบนะครับ นี่ไฟก็สวยนะดุดัน นะเซ็นเซอร์หลังอีกเดี๋ยวผมดูก่อนตาผมไม่ดีแสงมันย้อนกลับ2จุดนะเซ็นเซอร์หลัง2จุด นะนี่สวยมาก มันดูยังไงก็สวยอะ่ะผมชอบนะ แล้วทำไมไม่ซื้อ ยังผ่อนคันนั้นไม่หมดเลยครับพี่ <laughs> ถามว่าอยากได้ไหมเราก็มีกิเลสอะนะวัยรุ่นอะเราอยากขับรถสปอร์ตโอเคเดี๋ยวเราต้อนรับป้าอุ๊ดก่อน สวัสดีครับป้าอุ๊ดกำลังรีวิวเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเชิญข้างในเลยครับ เชิญข้างในเลยพี่แบงค์รออยู่ข้างใน ครับ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับเดี๋ยวผมรีวิวแป๊บนะเดี๋ยวไปปล่อยรถด้วยนะ นี่ อ่ะนี่ฮะป้าอู๊ดคุณลุงนะน่ารักมากนะครับ นี่ฮะมีสปอยเลอร์เอ้าสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่3นะไฟท้ายสวยมากนะฮะ มันก็โม้ไปเลยจริงๆที่เราเป็นคนรัก ใครที่ชอบรถสปอร์ต หน่อยๆเนี่ยรถแบบ มันไม่ตกยุคเลยอ่ะปี 2012 อ่ะ ดูมันทรงมันดูมันสวยแล้วบนท้องถนนเนี่ย ผมถามจริงนานๆผมขับแทบทุกวันนะน้อยน้อยมากที่จะเห็น Lancer EX เนี่ย ถ้าเห็นคือรถแต่งส่วนใหญ่จะเป็นรถแต่ง นะฮะ จริงไหม อ่ะเดี๋ยวผม ทำอะไรไม่ถูกละป้าอูดมาเดี๋ยวรีบหน่อยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ ถ่ายไปอย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะ จะได้ไปส่งมอบกันนะเบาะภายในสะอาดสะอ้านนะครับ firm ว่าโอ้โห ใหม่จริงๆนะ มีพรม นะฮะ ผมจะชอบเรียกไวนิล ผมเรียกถูกไหม <laughs> เอ้านี่ฮะ สวยมากนะสะอาดสะอ้านผมชอบเบาะเงี้ยนะมันมีจุดมันดูสปอร์ตนะครับนี่มันโอบกระชับหมดเลยนะฮะ เนี่ย มันดูแบบมั่นคงอ่ะมันดูเต็มนะมันดูสะอาดมันดูน่านั่งน่าใช้ นะครับโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเครื่องข้างหลังรีบนิดนึงนะครับสักครู่ ฝาถังตรงนี้เติมได้ถึง E20 เลยนะครับนี่ นะประหยัดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วน็อตเนี่ยดูฮะ สภาพเดิมๆไม่ได้แกะเลย นะครับ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยกว้างสะอาดสะอ้านเหมือนเบาะพับได้นะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะ ขอรีบไปนิดนึงถ้าข้อมูลตกหล่นยังไงต้องขออภัยนะครับมาดูที่ร้านอีกทีนึงเบาะเหมือนพับได้นะครับเพราะผมเจอรอยตรงนี้ถ้ามีรอยตรงนั้นจะพับได้หมดนะครับ หรือว่าผมมโนไปเอง มันติดอะไรเดี๋ยว เอ้ย เอา นี่ ยางอะไรอยู่ครบ กุญแจแม่แรง นะฮะ อยู่ครบนะครับ อ๋อมันล็อกอยู่ นะฮะ โอเค นะรีบเลยทีนี้โลกละผมโลกละ <laughs> โอ้โห ฝาข้างหลังนี่หนักพอสมควร นะครับใหญ่นะมีสปอยเลอร์สวยๆสปอร์ตอีกนะครับ ผมชอบนะ ถ้าใครดูคันนี้ย้อนกลับไปดูรีวิวของน้องเบฟได้นะ search ไปเลย Lancer EX นะฮะ search ในรถสวยรถบ้าน 4G พิมพ์อย่างนี้ไปด้วย นะครับ เครื่อง MIVEC นะครับผมเรียกถูกเปล่าไม่รู้ MIVEC นะฮะ สวยงามเครื่อง 2,000 นะครับเมื่อกี้ผมเอาไอ้ตรงเนี้ยไปค้ำเลย ต้องมีหลงกันบ้างแหละ <laughs> ผมว่า ใครซื้อไปต้องหลงเสียบตรงนี้ มันมีรูตรงเนี้ย นะจริงๆมันจะมีนี่ลูกศรอยู่นะฮะตรงนี้ แผ่นกันความร้อนนี่ไม่เยินนะครับ แต่ส่วนใหญ่ยี่ห้ออื่นจะเยินนะแล้วแต่การใช้งาน นะครับ อ่ะดูน็อตน็อตไม่ขยับ นะ ไปเร็วหน่อยไปเร็วหน่อย เดี๋ยวส่งมอบป้าอุ๊ด เครื่อง 2,000 นะครับ สวยงาม สะอาดสะอ้าน ไมเวก เนี่ยฮะเครื่องดูเต็มดูแน่นถ้าแต่งผมว่า ใครที่ชอบแต่งรถนะ จบครับผมเดิมๆก็สวยขนาดนี้แต่งนี่ผมบอกเลยว่าโคตรสวย นะ <laughs> โอเคไม่โม้ละเข้าไปข้างในดีกว่า กลับเข้ามาข้างในนะครับผมบอกเลยว่าแอร์เย็นนะครับ ผมจะรีบรีวิวหน่อยนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ 68,000 นะครับ 68,000 นะครับตรงกันกับตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะฮะรถมือเดียวนะรถมือเดียว มี paddle shift นะครับตรงนี้ พี่ตบเกียร์สนุกมากนะครับผมบอกเลย ขับสนุกนะพวงมาลัย multifunction นะมีแอร์แบ็ก นะฮะควบคุมเครื่องเสียง นะเซตความเร็วได้นะรุ่นท็อปนะครับปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับกระจก เช็คกระจกก่อนละกันสมบูรณ์ครับผม รถสวยนะสมบูรณ์ทุกอย่างนะขึ้นสุดลงสุด นะภายตรงกลางนี้ มี Kevlar นะฮะ ตกแต่งด้วย Kevlar นะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะเพราะเป็นรถ ออกค่อนข้างสปอร์ตนะฮะ ปี 2012 รูปทรงนี่ไม่ตกยุคครับสวยงาม ทรงนี้สวยมากๆนะครับ ไฟติดนะครับไม่ติดเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดให้นะ <laughs> ติดนะครับเบาะนะครับเบาะ ดูสะอาดดูน่านั่งนะครับเนี่ยผมชอบเบาะอย่างนี้แหละ มันดูดีนะฮะดูดีมี เล่มคู่มืออยู่ครบนะฮะตรงนี้ อ่ะแล้วก็วิทยุเครื่องเสียง
เพื่อรอให้คณะกรรมการนิรภัยการบินกองทัพอากาศเดินทางเข้าตรวจสอบ
เนี่ยฮะปรับตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ 10 โมงนะประอูดมาตรงเวลามาก นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะขอไปเร็วนิดนึงแอร์เย็นนะครับ นะเกียร์ก็ประมาณนี้นะพี่ตบเล่นบวกลบตรงนี้ได้ นะครับมาดี บวกลบ หรือจะตรง paddle shift ก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบนะความปลอดภัย นะการควบคุมการทรงตัวอะไรประมาณนี้แหละฮะ ถ้ารถก็คงไม่ต่างกันมากนะฮะ นะฮะ ก็สวยดีนะผมบอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่สวยจริงๆนะ เกียร์ CVT นี่6 speed นะครับ6 speed เลยนะครับ มีอันนี้เป็นระบบอ๋อผมรู้ละเป็นระบบ เปิดไฟนะขณะโค้งนะฮะเลี้ยวโค้งนะ AFS นะ เป็นระบบไฟนะครับ เวลาเราอย่างที่ผมบอกตะกี้ว่าเราเลี้ยวขวานะไฟมันก็จะติดฝั่งขวานะครับเลี้ยวซ้ายไฟก็จะติดฝั่งซ้ายนะฮะ เซ็นเซอร์หลังอีก2จุดครบนะฮะ โอเคนะ นี่ฮะอย่าปุ๊บมาปั๊บนะ นี่โอ้โห เหยียบมามากนะครับ มาแบบมาทันใจมาเร็ว นะสั่งได้ดั่งใจนะฮะ เนี่ย <laughs> รวดเร็วทันใจแอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะจบครับ รถสวยสมบูรณ์รถมือเดียวป้ายแดงนะฮะ อ่ะในราคา นะ ผมว่าราคานี้ แจ่มเลย 379,000 บาทจะได้เต็มฟรีดาวน์นะ ตกค่างวดอยู่ที่ 7,491 บาทนะฮะ ใครที่มี ซิตี้0506 มีวีออส07 08 ขยับรุ่นขยับปีใหม่ได้นะครับ ขยับเครื่องนะ ใครขับ1,500อยากเล่น 2,000 นะ เป็นรุ่นใหม่รถใหม่นะครับ ได้หมดนะฮะ เอามา turn ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ซื้อเงินสดพี่รับรถได้เลยพร้อมเล่มนะ เข้ามาดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง1เลยซอย9มา ซ้ายมือชื่อเต็นท์ทาวิทนะทาวิทออโต้คาร์นะครับ เบอร์ 085 249 1987 นะครับ 085 249 1987 นะ รายละเอียดผมจะลงไว้ใต้ช่องคอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยรีบนะครับ นี่ป้าอูดมาแล้ว นะ ขอไปส่งมอบป้าอูดก่อนนะครับ ไปนะฮะ ใครสนใจก็ทักแชท add ไลน์มาได้เลย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ